มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม แอดมินจะชวนทุกท่านไปชมบ้านที่การตกแต่งภายในหรูหราสวยงามมาก ของนางร้ายหน้าหวานที่ใครๆต่างก็บอกว่าเธอนั้นวาสนาดีเสียจริงๆ อย่างแก้มบุ๋มปรียาดา ซึ่งไม่กี่วันก็ใกล้จะถึงฤกษ์การจัดพิธีมงคลสมรสของเธอแล้ว แถมหลุดเต็มๆในไลฟ์คนที่ประสบความสำเร็จแวะไหว้พระองค์นี้ที่พิษณุโลก แก้มบุ๋มปรียาดา นางร้ายหน้าหวานวาสนาดี ที่ผันตัวเป็นแม่ค้า เรียกว่าปังสุดๆ มีลูกค้ามาอุดหนุนเพียบ ส่วนเรื่องความรักก็ไปได้สวยเลยทีเดียว ไม่กี่วันก็จะเป็นฤกษ์การจัดพิธีมงคลสมรสของเจ้าสาวหมื่นล้าน กับแฟนหนุ่มทายาทโรงพยาบาลดัง อย่างพีทกันตพร เตรียมควงคู่กันเข้าพิธีแต่งงานในวันที่ 19 พฤษภาคมนี้ไม่กี่วันที่ผ่านมา แก้มบุ๋มและพีทควงคู่เข้าพิธีพระราชทานน้ำสังสมรส จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร ซึ่งพิธีจัดขึ้นอย่างชื่นมื่น มีคนในครอบครัวร่วมพิธีและแสดงความยินดีแก้มบุ๋มปรียาดา สวมชุดไทยบรมพิมาน สีออฟไวท์ขาวบริสุทธิ์ ตัดเย็บเป็นชุดไทยทรงคอตั้ง แขนกระบอก ตามแบบพระราชนิยม โดยใช้ผ้าไหมลายยกใหญ่ อัตลักษณ์โบราณราชสำนัก ทอแยกลายเชิงด้วยเทคนิคพิเศษ ลายราชาภิเษก วิจิตรงดงาม จากห้องเสื้อมิลาน มีความสวยเรียบหรู สง่างามวันนี้แอดมินเลยจะชวนทุกท่านไปชมบ้านของแก้มบุ๋มปรียาดากัน ต้องบอกเลยว่าการตกแต่งหรูหรามาก จะสวยงามแค่ไหน เราไปชมกันเลยค่ะ สำหรับบ้านของแก้มบุ๋มหลังนี้นั้นเป็นบ้านสองชั้น อยู่ติดกับทะเลสาบ ครอบครัวของแก้มบุ๋มอาศัยอยู่ที่นี่มามากกว่า 20 ปีแล้ว สมาชิกในบ้านหลังนี้มีพ่อแม่แก้มบุ๋ม น้องแล้วก็หลานๆหลายๆคนบอกว่าฮวงจุ้ยดีมาก เพราะหน้าบ้านติดน้ำเป็นทะเลสาบ แต่เธอไม่รู้เลย รู้อย่างเดียวตอนเด็กๆ ว่าอยากอยู่ติดทะเลสาบ เพราะอยากให้อาหารปลา นอกจากนี้ยังได้สร้างเพิ่มเติมใหม่ จนบ้านหลังนี้สวยอลังการ โดยการตกแต่งนั้นก็มีคุณพ่อกับคุณแม่ช่วยกันออกแบบนั่นเอง บริเวณหน้าบ้านเป็นที่จอดรถที่กว้างขวางมาก จนสามารถจอดรถได้มากถึง 5 คัน มีรถหรูๆทั้งนั้น ด้านข้างเป็นสวนหย่อมเล็ก มีศาลานั่งเล่น มีบ่อปลา และโต๊ะนั่งชิลๆ ประดับตกแต่งสวนด้วยต้นไม้น้อยใหญ่มากมาย ทำให้เหมาะแก่การพักผ่อน ภายในบ้านตกแต่งสวยงาม เลิศหรูด้วยเฟอร์นิเจอร์สุดหรูในโทนสีอบอุ่น สีน้ำตาล สีครีม และสีขาว ที่เด่นสุดๆ คือโซฟารับแขกที่คุณแม่ห่วงนักห่วงหนา ต้องสะอาดเรียบร้อยอยู่ตลอดเวลา เพราะเป็นโซฟาในตำนานของเวอร์ซาเช่ที่ซื้อมาตั้งแต่ 20 ปีที่แล้ว ในราคาเกือบล้าน และมีอยู่แค่ 2 ชุดในประเทศไทย ซึ่งปกติแล้วโซฟาชุดนี้ไม่ได้มีไว้นั่ง แต่มีไว้ตั้งโชว์ ทำให้บ้านหลังนี้ต้องเว้นระยะห่างระหว่างโซฟาและโต๊ะกลางพอสมควร เนื่องจากคนในบ้านต้องนั่งพื้น นอกจากนี้ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระพิฆเนศและเจ้าแม่นาคี ที่คุณแม่เคารพบูชาวางอยู่ตามมุมบ้าน มีรูปของทุกคนในบ้านอยู่ทั่วทุกมุมบ้านเลยที่สำคัญที่บ้านนี้มีไม่เหมือนใครคือ มีห้องสปาหรือห้องเสริมความงามด้วย โดยภายในห้องจะมีเตียงและเครื่อง RF ซึ่งเป็นเครื่องที่ช่วยสลายไขมันหน้าท้อง ภายในบ้านก็จะเต็มไปด้วยของมากมายของแก้มบุ๋มและคุณแม่ รองเท้าที่มีถึงชั้น2ของบ้าน มีกระเป๋ามากมาย ยัดวางเรียงรายไว้หน้าห้อง เพื่อให้สะดวกต่อการหยิบใช้นั่นเองห้องนอนของแก้มบุ๋มก็มีของค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกัน มีทั้งตู้ปลาน่ารักน่ารัก ตุ๊กตาบลายประมาณ 40 ตัว เครื่องสำอางอีกมากมายเต็มโต๊ะ บนเตียงนอนก็ยังเต็มไปด้วยตุ๊กตานิวบอร์นด้วย ล่าสุด แก้มบุ๋มปรียาดาเผยใน TikTok ถึงวัดที่มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากที่พิษณุโลก ซึ่งเป็นสถานที่ที่คนประสบความสำเร็จมักจะไปไหว้ขอพรกันแก้มบุ๋มบอกว่าคนที่ประสบความสำเร็จมักจะไปวัดใหญ่วัดนี้ที่พิษณุโลก และพระองค์นี้ตั้งอยู่ใต้ฐานพระพุทธชินราช ซึ่งมีแฟนคลับบางคนที่ได้เห็นคลิปก็บอกว่าที่แก้มบุ๋มพูดนั้นเป็นความจริง เพราะเขาไปของานที่วัดนี้แล้วได้ จนแก้มบุ๋มก็บอกว่า โห จึ้งอ่ะซึ่งวัดที่แก้มบุ๋มเอ่ยถึงนี้คือ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร หรือวัดพระพุทธชินราช วัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพิษณุโลกนั่นเอง นอกเหนือจากพระพุทธชินราชที่ผู้คนไปกราบไหว้สักการะแล้ว ยังมีองค์ท้าวเวสสุวรรณที่อยู่ฝั่งซ้ายมือของฐานองค์พระ ถือเป็นท้าวเวสสุวรรณองค์แรกในประเทศไทย และเป็นท้าวเวสสุวรรณองค์เดียวที่นั่งแบกขา ยังมีคนดังอย่างมดดำคชาภายังเคยบอกว่า หากใครที่ไปไหว้พระใหญ่ ต้องอย่าลืมไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณด้วยไม่เพียงเท่านี้ยังมีคนมารีวิวว่าเคยไปไหว้และบนขอพรที่นี่ส่วนมากจะสำเร็จ โดยสามารถบนได้ทุกอย่างทั้งเรื่องการงานเรื่องเรียน ถือเป็นพระที่เปลี่ยนชีวิตคนมาเยอะมากๆ บางคนไปไหว้เพื่อขอให้กู้เงินผ่าน บางคนก็ไปขอลูก บางคนอยากได้มือถือใหม่แบบไม่ต้องเสียเงิน เมื่อไปไหว้ปรากฏว่าได้มือถือมาเป็นของขวัญ ทั้งพระใหญ่และท้าวเวสสุวรรณที่ตั้งข้างๆกันนั้นก็ขึ้นชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ เป็นบ้านสวยการตกแต่งหรูหราของแก้มบุ๋มปรียาดา นางร้ายหน้าหวานที่ทั้งขยันทำงานและวาสนาดีสุดๆ หากท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมาได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ ในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ